วดที่แล้วได้อะไรนะ
38
38ใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
ใบไหน
เห็นสองตัวค่ะชัดที่สุดเลยค่ะ
อ๋อ เห็นที่ไหนครับ
เห็นเนี้ย
ตรงนี้53
ค่ะโอ้ตรงเนี้ยค่ะ แต่เมื่อกี้ชัด
อ๋อตอนแรกที่เรามาหาเนี่ยอยู่ตรงกลางนะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
อ๋อไหน
สองใบ
ตรงนี้กี่ใบนะ
สองใบ
2ใบเห็นอะไร
เห็นยัง นี่สำหรับวินเนอร์ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
35ใช่ไหม
บอกไปแล้วค่ะ53 53 35เลยค่ะ
53 เอา งวดที่แล้วได้อะไรนะ
38
38ใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งใบเดียว
ค่ะ
ทำไมไม่ซื้อเพิ่มไม่อะไร
ก็มันเห็นเลข3เลยซื้อแบบไล่ไปเรื่อยๆอะค่ะ หลายๆเลขก็เลยบอกเออ
3
ผมมี3เล่น
36 37
หลัก 3 3 3 6 3 7 7 3 3 8ขอให้มี3เอาหมด
3 38
โอ้เหมาเห็นตัวเดียวน่ะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยกเลย
เห็นตัวเดียวก็เหมาหมดเลย
ค่ะ
ขอยกหลัก 3
เลข 3 ค่ะ
เด่นสามเด่นสามลองอะไรก็ไปจับคู่วินเอา
เด่น 3 เลย
ซื้อ38ไปใบหนึ่งก็อย่างละใบค่ะ
อย่างละใบ
ใบหนึ่ง
ไหนโชว์ขึ้นมาหน่อย มีเลขอะไรบ้างกี่ใบกี่ใบครับ
5ใบ
5ใบเลย
ห้าใบหนึ่ง
โอ
ห้าใบนะ
้
ยางละใบบ่
เอาแล้ว
อย่างละใบ
เศรษฐีนี
มี 3 เศรษฐีนีคนใหม่
พอเห็นเลข 3ก็เลย
โอ้ยถ้าถูกก็เดี๋ยวมาเจอกันนะตรงนี้
เอานั่นนะ เอานะเศรษฐีนีคนใหม่นะครับมาจากที่ไหนพี่
จังหวัดตราดจันทร์
จังหวัดตราดค่ะ
จังหวัดตราด
จันทร์ อันนี้
งวดนี้เลย
553อะค่ะ
53เป็นเลขชอบหรือเปล่า
ก็เห็น
เห็น2ตัวหรือว่าเห็นอะไร
สองตัวค่ะชัดที่สุดเลยค่ะ
อ๋อ เห็นที่ไหนครับ
ที่ตรงนู้นนะคะ ที่ตรงโบสถ์นู้นนะ
ตรงโบสถ์เสมานะพา ไปชี้หน่อยตรงไหนตรงเห็นตรงไหนมา
ค่ะ
นั้นไปได้ไหม
ค่ะ
ไป ตามไปเบิ่งครับ เสื้อสีชมพูนี่ก่อนก็น้อง อะไรนะ
เคยค่ะ
ฮะ น้องเตยอาสยามครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่น้องเตยอาสยามนะครับ อันนี้ก็ปิดไฟแล้วแล้ว เนี่ยตรงนี้เห็นตรงนี้เห็นตรงนี้53ใช่ไหม
ใช่ เห็นเนี้ย
ตรงนี้ 53ยังอยู่ไหม
ค่ะ
เอาดูดีๆยังอยู่ไหมหรือเปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้เหมือน เนี่ยแต่เมื่อกี้เห็นชัด
ตอนนั้นเห็นชัดเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้ว
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไม่เห็นรู้ว่ามืดหรือไม่รู้
เขา เดี๋ยวผมส่องให้ ตอนแรกเห็นตรงไหน ยังอยู่ไหม
ตรงแถวตรงเนี้ยค่ะ แต่เมื่อกี้ชัด
อ๋อตอนแรกที่เรามาหาเนี่ยอยู่ตรงกลางนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นป่ะ 53
ตรงเนี่ย
เสมา
ค่ะ เห็น53
อ๋อ
แต่เมื่อกี้ชัด
แต่ว่ามัน มีคนเข้ามารูปอีก เลขอาจจะเปลี่ยนเนาะ
ค่ะแต่มาตอนที่เราเห็นชัด
ทีนี้เราซื้อแล้วใช่ไหม
53 ซื้อแล้วค่ะ
ไหนกี่ใบ
สองใบ
2 ใบ
ใช่ค่ะ
ไม่กลับไม่อะไรเลยตรงๆเนี่ยนะ
ค่ะ เดี๋ยวไปกลับทีหลัง
เดี๋ยว <laughs> ได้ซื้อใต้ดินไหมงวดที่แล้ว38
เดี๋ยว <chuckles> ซื้อแต่เลขอื่นนะจ๊ะ
ซื้อแต่เลขอื่น <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียว
ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะโดนอะเนาะ
โดนจริงๆได้จริงๆเนาะ
เนี่ยค่ะ สองใบ
ไหน ตรงนี้กี่ใบนะ
สองใบ
2 ใบ เลขไหนนะ653
ค่ะ
525 653
ค่ะ
อ๋อ สงสัยจะถูกอีก
53 ค่ะ
จะเอารางวัลที่ไหน
ก็ซื้ อแหละก็ขอให้ถูกนั่นแหละค่ะก็อยากถูก มาถึงนี่เลยค่ะ
<laughs> มาถึงนี่
ตั้งใจมา
จากจังหวัดตราด
ค่ะ
โอ้มาสุรินทร์
ครั้งที่แล้วก็มารอบแรกทีนี้ก็เลย
ถูก
มาอีกครั้งหนึ่ง
มาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย ออกจาก
เออมาตั้งแต่บ้านตั้งแต่ สายๆแล้วนะคะ ก็มาเรื่อยๆอะค่ะมาถึงนี่ก็เย็นๆน่ะค่ะ แวะนู่นแวะนี่มาตามทางด้วยอะค่ะ
เหมือนเราได้เที่ยวด้วยใช่ไหม
มาแบบเรื่อยๆ ใช่ค่ะ
เราเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ด้วย
ค่ะ
ถือโอกาส เที่ยวไปในตัวเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มาจบที่หวย
ใช่ค่ะก็เลยมาที่นี่
<laughs>
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้นะครับสนมนิววาไรตี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราว อะไรยังไงนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กลับเลยบ่ครับ กลับแล้ว
ครับ
ครับแล้ว
ไปนะวินเนอร์
เอาวินเนอร์สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เอาจิมมี่สวัสดีครับยังสวัสดีครับโชคดีนะคะ
โชคดีครับเดินทางโดยปลอดภัยครับครับครับ
ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ ครับ